Techin Family สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคน พาทุกคนไปเที่ยวที่หาดทรายทองนะครับ เราก็จะพาทุกคนไปกินอาหารทะเลแล้วก็ไปเล่นน้ำนะครับ ไปกันเลย เฮ้ยลืมลืม
เออ เพื่อนเขาเล่น <laughs> ไหนทำท่าประดาวให้ดูก่อนเร็วๆท่าประดาวอ่ะเขาทำยังไง เร็ว อ่าแต่ชินทำท่าอะไรน่ะอ่าแหละอ่ะดึบไปดึบ ไหนโชว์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 ท่าหน่อยโชว์ท่าหน่อย
อยากได้ของห่วงยาง อยากได้ห่วงยาง
อุ้ยเก่งแล้วต้องใช้แล้วห่วงยางอ่ะเล่น
ได้ห่วงยางอ่ะ
น้ำพุน้ำพุ เอามือออกสิ
ปั๊บปั๊บอ่ะ
<laughs>
แม่มาเล่นกับหนูได้ไหม
อ่าแต่ชินเนี่ยแม่จะโยนลงไปแล้วแต่ชินก็ไปดำมานะหนึ่งสองสาม ปิ้ว
ขอได้หน่อย ขอได้ไหม
ไปเราไปเดินเล่นที่หาดกันปะ
แต่แม่ต้องให้หนูเล่น แต่แม่ต้องซื้อของน้ำให้หนูด้วยทุกคนไปเล่นทะเลนะ
ไปเล่นทะเลกัน
มาเล่นริมริมทะเล
เออ
บาดาน่าโบนนะครับไหม
<laughs> ไม่เอาเปียก เดี๋ยวชินนั่งชิงช้าเร็วนั่งชิงช้า อ่า โอ้ เออแกว่งเรื่อยๆแกว่งเรื่อยๆ นี
อ่าช่าง
่
อาจารย์ ไม่ได้
พี่ภูไปแกว่งน้องหน่อยเร็ว อะไร
ไม่จับ
อะไรพี่จาได้อะไรมาพี่จาได้อะไรมา
ไอ้ปลาตัวนี้นี่แหละ
ไหนได้อะไรมาครับ
แค่นี้
เฮ้ยตัวอะไร
แค่นี้ ปู
ไหนดูซิ
ตายแล้ว
มันตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยทำไมมันอุ้ยมันเป็นปูนิ่ม มันก็เลยตายเร็วไงอย่าอย่าลงไปเล่นลึกนะลูกน้ำอันตรายเล่นอยู่ตรงนี้กันพอ
ปูกัน
เอารองเท้าไปเก็บก่อน
เล่นเล่น
โอ้โหเตะชินครับเตะบอลมาแล้ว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 ครับ แม่สกัดไม่ทัน เฮ้ยเตะชินเตะเตะ เตะอย่าไปเล่นใกล้รถลุง โอ้ห่วงยางน่ารักใช่เนาะ อ่ะเตะบอลกันแล้วเตะบอลแล้วเตะบอลตรงนี้เตะบอลตรงนี้ เตชินวิ่ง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 เตชินเบาเบาเบา อ่ะเตะบอลกันตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปเล่นน้ำทะเลแล้ว คุณมินเล่นเป็นเพื่อนน้อง ไหนลองทำดิ ร่อนทรายร่อนทราย คนนี้ชื่อน้องอะไรครับผม ชื่อน้องอะไรครับ
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวเลย น้องข้าวปั้น ดูพี่ภูเขาร่อนทรายให้ดู ทำปลาดาวให้น้องหน่อยภูมิน ทำปลาดาว น้องพี่ภูกำลังจะทำปลาดาว น้องข้าวปั้นครับผมน้องข้าวปั้นครับผม
อุ้ยแตกมาเลย รู้เจอหอยแล้วอืมหอย
ครับ
แว่นตาหนูอะ
อยู่นี่ครับผม เล่นเล่นทรายกับน้องกันสิ
จะไปไหน
เร็วอ่า ช่วยกันทำทรายหน่อยแล้ว
หนูโยนใส่
เบาๆเบาๆเดี๋ยวเข้าตาน้องลูกเข้าตาน้องมันสูงเกิน นั่งลง นั่งลง อ่า เอ้ยเอ้ยตัวเล็กเว้ย ไปกันเล่นทรายกัน
ไม่ลงอ่ะทำไงอ่ะ
ไหนดูดิเป็นเป็นปลาดาวเปล่า พี่ภูเอาออกให้น้องดูสิ น้องงงเลยน่ะ น้องงงเลย
ไม่ลงอ่ะ
พวกเองอ่ะเมื่อไหร่พวกเองจะไปอาบน้ำ
โอ้โห พี่ภูกำลังทำอะไรครับ ปราสาทเหรอ
ใช่
น
ทำให้น้องีเล่น
่ปราสาททรายครับอาโต้ข้าวปั้นครับ อ่ะข้าวปั้นช่วยพี่ภูทำปราสาททรายหน่อยเร็ว พี่ภูทำปราสาททรายเอาโรยเกลือ
เลยเกลือ
โรยเกลือโรยเกลือ
โอ้ยใกล้เกิน
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย